โอ้โห อ๋อพี่น้องว้าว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 นี่ครับพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เลยครับน่าจะเป็นกบหนุ่มนะครับกบหนุ่มประมาณนี้ครับพี่น้องเอ้ยว่าถือเลยเอาพี่น้องเอ้ยโอ้
ปลาคอกินเบ็ดกบครับพี่น้อง
ปลาคอ
นะ
กระปูกินหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนายเลยครับ
เบิ้ง
มันเขาคายคู่กันคนละครึ่งนี่ ครึ่งหนึ่งนะนี่ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV ช่อง YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงวันนี้เราได้ถึงเวลากันแล้วครับที่เราจะมา ใส่เบ็ดกบกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเบ็ดกบที่เราจะมาใส่กันนะครับ ก็ไปสั่งเขาเอาไว้นะครับจาก คนในบ้านนะครับคนในบ้านไม่ใช่คนในบ้านครับไม่ใช่คนในบ้านนะในหมู่บ้านเพื่อนบ้าน
ไปสั่งแกไว้
วันนี้กบอาจสิบ่รับประกันว่าสิได้บ่ได้นะครับแต่ว่าอาจสิมาใส่เอาเขียดไปกินแรงครับวันนี้ อาจสิไปกันใส่หยังแล้วบ่รู้ครับกันเขียดเนาะ จักไผว่าเฮ็ดแหละมื้อนี้ก็จะให้อันช่องสุริยาเป็นคนสาธิตนะครับแล้วก็
หน่อย
สาธิตเบิ่งแล้วสิปั่นกันหรือว่าใส่นำกันดี
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ผู้กำกับนะครับ
ใส่ด้วยกันนั่นแหละดีแล้วไม่อยากขี้แข้วนะครับซบแข้วไทยไหลไม่ดีก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิง ทีนี้ก็ช่องสุริยา
นี่คือไส้เดือนโอ้เราไม่มีสายห้อยครับมันจะลำบาก
ไปขุดที่ถาดของมานะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแกะครับผมก็ไม่ได้ใส่เบ็ดนานแล้วครับ
ไหนสาธิตเรา
ตั้งแต่ยุคป.6 ครับตอนนั้นผมอยู่ป.6
ยุคป .6
นี่เพิ่ง ใส่เบ็ดแบบหมานแหงครับ <laughs> ใส่ไปคู่มือครับตอนป.6 ครับ ตอนนั้นใส่เบ็ดเป็นใหม่ๆ
เดี๋ยวเอาแบบเป็นสาระหน่อยแบบใส่ที่ไหนมันถึงจะถูกดีนะครับ
ผมคิดว่ามันจะอยู่ตามป่านะ
ทางนู้นเหรอ
ใช่ เพราะว่าผมเคยถูกกบที่แบบแก่กบเฒ่าประมาณนี้
อ๋อกบแก่กบเฒ่า
ใช่มันอยู่ตามหนองนี่ตรงนี้ก็อาจจะได้นั่น
และนาก็ที่แล้วตรงนี้นะครับเป็นนาผู้ช่วยจอร์ดนะครับใช่ไหม
ครับผม
ไปเราไปตรงที่นายจะใส่นั่นแหละใส่แล้วก็ใส่ออกมาด้านนอกด้วยนะ แต่มุมนู้นเราออกมานะ คิดว่านะ
ผมก็ไม่ได้ใส่นานแล้ว
บริษัทโดน
พี่แซดเพิ่งชวนมา
พีแซดชวนมานะครับ
<laughs> ก็เลยมาใส่นะผมก็ไม่ได้ใส่นานแล้ว
แล้ววิธีการเกาะขี้กระเดือนอย่างเงี้ยแบบยังไงถึงจะแบบทำให้เหยื่อไม่ตายเร็วแล้วก็อยู่ได้นาน
ตาเดียวผมก็จะเกาะกลางนะครับ
เกาะกลางเหรอ
จะเกาะยังไงก็ได้ครับที่แบบไม่ต้องเกาะหัวมันครับ เกาะโอ้ย
อย่าเด้อ
ไม่ต้องเกาะใกล้หัวมันถ้าเกาะใกล้หัวมันก็แบบผมก็ลืมแล้วว่าเกาะยังไงนะฮะแต่ผมแบบมีคนสอนผมว่าอย่าไปเกาะหัวมัน
เกาะหัวมันก็เท่ากับยิงปืนใส่หัวแล้วเนาะ
ใช่ ถ้าใส่หัวมันมันก็จะตายประมาณนี้มันตายเร็วครับผม
ครับแล้วการที่
ใช่ ฮะ
กวาดขี้ตมแบบนี้ให้มันเพื่ออะไรครับ
เพราะว่าให้กบมันเข้ามาครับเพราะว่ามันจะอยู่ถ้ามันเห็นแบบเป็นแปลนสวยๆนะมันก็จะเข้ามาแบบนี้ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูก ผมลืมแล้ว
นี่การที่ทำแบบนี้ทำให้กบมันมาเห็นแล้วแบบจะคิดว่ามันต้องมีของกินมีเหยื่ออะไรกินแน่ๆเลยมันคิดว่ามันต้องมี สัตว์หรืออะไรที่มากวนแถวนี้นะ
ใช่ไม่ได้ใส่เอาอ้าว
เอาขึ้นแล้วเร็ว
ไอเวน
นั่นสางออกรวดไว้อันนั้นนะ โอ้ยเนาะ
เวน ใช่มันยังเป็นก้อนอะอยู่
เป็นก้อนแบบหยุบขึ้นมาเลยเนาะ แบบบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะครับวันนี้เนาะ เนาะสุริยา <laughs> แล้วตั้งใจเข้าหมกเข้าใจครับ
ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ผมว่าเกาะหางดีกว่าครับ
เกาะหางดีกว่ามันไกลหัวใจแล้วมันไกลสมอง ท้องสุริยามันมีหัวใจไหมครับอันไส้เดือนกอมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับถามพี่แซคครับ
แล้วก็ผมรู้แค่ว่ามันไม่มีเพศนะ กวน
ถ้ามันไม่มีหัวใจมันจะมีชีวิตได้ยังไงนะอ๋อ
<laughs> มันก็มีเลือดเนาะมันเอาไว้สูบฉีดเลือดนะ นี่แบบนั้นแหละ สุดยอด มาจากที่โดมเบิ้งในข้าวอือๆอยู่ครับบ่เป็นตะกินบ่ดีครับอันนี้ <laughs> แต่ว่าเอามายั่วกินตัวมันอันนั้นนะตัวมันสิมากินนะเอาไปทางคุณก็ได้ครับ ตรงนี้น่าจะคือเนาะ จักลองเบิ่งจักหน่อยนะวะ
นั่น
ข่อยบ่ได้เหยียบเข่าเจ้าเด้อ เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
มันจะถือโมเดลนะ เฮ้ย หน้ามึงมีบ่ฟัง
น้ำหึ่มนี่เด้
ใส่เขียนหัวหน้าด้วยนะ
อย่าประมาทมันนะว่าถ้ากบมันอยากมันก็กินได้เบิดนั่นแหล้ว มันสิเลือกน้ำบ่น้ำมันผ่านมาเห็นน่ะ
วิธีใส่เบ็ดครับผม
เอาตีนเคี้ยวนี่มันต้องแบบเอาขี้ตีนใส่น้ำมันยังแสบครับ กบมันหอมเนี่ยว่าง่ายๆซะ
โอ้เกือบบุกก็ไม่ได้ใส่อีก
ผู้ใส่หัวมันเลยครับมันหนัก
โคตรเท่ว่ะ
ฟังน้ำคุณผู้เจ้าของหน้าผู้หาโคโยตีนี่ เอาสาวนักเรียนโม่มาเนี่ยคุณว่า ผมแหละอุกอ่างครับ แต่ไปยิงผมกับสิจีบก็ยังหายากครับ
อ้าว
เพื่อสิได้กับกลุ่มเมื่อสิตายอยู่เว้ยโมเมนต์กลุ่มเนี่ยนั่นกลุ่มจีบอะนะ
สวัสดีครับผมวันนี้มายามเบ็ดครับพี่น้องครับโอ้ยวันนี้มายามเบ็ดครับพี่น้องล้างแรกอยู่ทางหนาครับไปเบิ่งครับพี่น้อง
ครับ
ไป
ล้างแรกที่เขาใส่เลยนะ
ล้างแรกที่ผมล่มอยู่หันนะครับ <laughs> ขี่กระเดือนเฮียนะครับมาเบิ่งครับ เป็นไงครับโอ้พี่น้องถือครับพี่น้องโอ้โห อ๋อพี่น้องว้าว นี่ครับพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เลยครับน่าจะเป็นกบหนุ่มนะครับกบหนุ่มประมาณนี้ครับพี่น้องเอ้ยวิธีจับปึ๊บ
ครับอย่าพูดอะไรความครับกลัวมันหลุด
นี่ครับ
วิธีการปลดนะฮะ ยังไง
<laughs>
ปลดยังไงฮะ
นี่แหละ
เรียบร้อย ถือว่าจักนิ้วเอา เปรียบเทียบ
ฮะไม่ทราบ3 นิ้ว
3 นิ้วได้นะ ทีนี้หลังที่สองครับ ว่าไหม หลังที่สองจะถูก
<laughs> ล้างแรกครับล่มครับมันหมานครับ
อันโน้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกนะ
<laughs>
อัน หลังที่สองนี่ครับมันกะสี ไล่เรียกกันนะ
ขี่เดือนนี้ยากแต่ครับพี่น้องว่าสิได้
เนาะ
<laughs> จักหินจักยุ่งกัดแต่สิคนมาได้
เนาะ
แต่ละตัว
ทั้งเอามาใส่กับปีนกันสนั่นอยู่กับคู่ขี้เดือน ไข่มันไม่เป็นแบบขี้เดือนก่อนมันก้อกันอยู่นะแบบจับได้เลย นี่คือกำลังตามเหยื่อไปครับเดี๋ยวให้เอากบไปให้ท่านผู้ชมมาใกล้ๆ นี่ครับเกิดจากแห้งรวมแรงรวมใจกันครับที่มาซอยกันมื้อนี้
<laughs> ล้างแรกก็มาเลยครับพี่น้องครับมาเบิ่งล้างที่สองโอ้ครับพี่น้องถือครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ โอ
วิถีอีสานดู
้ นี่ครับผมสองล้างครับติดต่อกันครับพี่น้อง นี่โอ้
ยา มาแต่สุริยาฮะ
<laughs> หากินมาครับพี่น้อง
บ้าเบอร์15มันก็ใส่ได้ก็ได้เบอร์15หมักเบ็ด
พูดว่ามันหน่อยโหดอยู่นี่
กะสีขยับลงยัก14นะสีใหญ่ขึ้นอยู่ กะสีพอดีนะ
สองตัวครับพอได้ปนครับพี่น้อง
เนี่ยดูใกล้ๆนะ
<laughs> นี่ครับผมพี่กับน้อง
ภายนอกตัวล่างแหลกกับสีใหญ่ล่างที่สองกับสีน้อยลงล่างที่สามจะเป็นเขียด
<laughs>
สร้างว่าเถอะอันนี้คือตามเหยื่อไว้ครับ
มันมีแต่ตัวน้อยๆนะ
นี่นะครับเหยื่อ ผมก็มีสปอตไลท์นิดหน่อยอันนึงครับที่แบบติดไว้
แต่เงี้ยงมาหลาย
ส่องซื้อเรื่อยเหลี่ยมตาครับ
โอเค
ตามไว้มันพี่น้อง
พี่น้องถือแล้วครับพี่น้องโอ้
ไอ้ยะ
ว้าจำนี่ก็ภูมิใจนะครับผม
ภูมิใจเลยอ่ะ
ขอได้อวดคน
นี่ ส่องสุริยา เวลาเราดีใจแก้มเราสิปรีออกครับ
คนมีแก้มทำไมได้
เนี่ยคนรอทีนะก็เนี่ยแหละ
ใช่ ครับพี่น้องเบิ่งก่อนครับ
ว้า
โอ้โห หน่อยลงหน่อยลง ทาง
จากล้างเหล็กเนาะ
เอาอยู่บ่เขียดวะ
เอาลวดเอาลวด
โอเค หน่อยลงหน่อย อุ้ย
น้ำไหลโอ้ใหญ่ก็ว่าหันอยู่ดอก
ว้าว
ใหญ่ก็ว่าหันไหลได้เลย
ใหญ่เยอะก็ถือว่าเป็นกบโอ้ย
ว่าหันนะใส่เขียด
เอ้าจักตัวแล้ววะแซม
โมโห
สี่ห้าตัวหกตัวเลย
ประมาณนี้มั้ง
น่าแม่ดิลี ท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้โห นานบอกว่าสุดความ
มึงครับมึงหนามันดีใจแห้งเลย
เฮ้ย
เนี่ย
งานเนี่ย เอ้ย
เนี่ย
เซ็ตคนเมิดแล้วกบอยู่บ่นี่นะ
โอ้เธอ
ศิลาให้เมิด ขอศิลาให้มันเมิดเลย
โอ้ดับให้หน้าเลยดิวะ
นี่แหละคนหู้เลยว่ามันถืออยู่แถวนี้ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอามาเป็นร้อยเลย
โอ้
ครับเดี๋ยวมาเรามานับดูว่ามันจะมีกี่ตัวนะครับกบนะครับท่านผู้ชมครับดูกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับท่านผู้ชมครับ รวมกับกระปูเป็น9นะครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเป็น50หลังได้10ตัวนะครับแค่รอบเดียวนะครับนี่ถ้ารอบ2มันจะเป็นยังไงเอา
รอบสองนี่แบบกบทอก็ปั่นนะ
คิดเอาเนาะ
นี่
เดี๋ยวเราไปดูรอบ2ว่ามันจะได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอพักก่อนนะครับ
เนี่ยจะไกลครับกบ ใช่นึกว่ากบนะ โอ้ยหยุดลายครับใส่เบ็ดกบในป่า
เฮ้ยมือถือขี่ข้างๆครับพี่น้องขี่ข้างนี่อู้ยทำดังขนาดนี้พี่น้องเลย
เลี้ยงขางให้จังครับ ก็แบบความรู้สึกครับตั้งแต่หลังแรกนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นกบ เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นกบคือยังไงล่ะ ก็คือดีใจมากอุ้ยกบหน่อยกบหน่อยไปห่อนแล้วปลาคอโดดสวบกบเป็นกบ ผมก็แบบตื้นตันใจแฮงครับสำหรับการยามเบ็ดครั้งนี้ ผมก็เลยแบบเป็นตากล้องให้ช่องสุริยานำมาหันนะครับเมื่อกี้ที่ล้างแบบเที่ยวแรกอ่ะ ผมก็แบบโอ้ได้หลายแท้ว่ะโอ้เราพอจะไปกับ โอ้พอได้อยู่ตัวนี่แบบว่าโอ้โหได้อยู่ตัวนี่ แล้วมาของผมแบบโอ้ยตื้นตันใจแฮงครับผม แบบ นี่แหละเขาว่าขี้กระเดือนเลยครับกิน ไปเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบาย คือ
สวัสดีครับพี่ แซดครับถึงแล้วครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ กระปูกินหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนายด้วยครับ
เบิ้ง
โอ้ยน้องมันเหลือเดี๋ยวคนโลกนี้มันเขาคายคู่กันคนละครึ่งนี่ครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ทิ้งเหรอ ไปซะ
ทิมโลด
เป็นปุ๋ย
อันนี้ไว้ว่าโตมันยังเดินมันยังเต้นได้อยู่ครับตัวนี้
เออ
แบบแข็งแรงเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ว่ะตัวนี้
เติบหนึ่งอยู่แต่เนาะ นี่เติบหนึ่งได้ บุได้หน่อยเด้อครับนี่เห็นจากกล้องนี่
มึงมีแต่ปีมันเนี่ย
ปิ้งเหรอครับ
ผมกินหมดปีเนี่ยต้มใส่มันก็ตายกินหมดปี
กินเหมือนแล้วต้มเนาะ เอาดูสร้อยกบนี่จำกับเจียวดิบ
อ๋อ
นี่
ไปกลับไปตั้งฝุ่นไปครับ
ไป เอาใหญ่ๆซ้ำว่าหันบ่เลย ประมาณนี้
ซ้ำกัน
ไก่เคี่ยงกัน
เจ็บเป็นโตนี่แล้ว
ไอ้ เจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้วครับนาย
นั่งเจ็บโต
กูเบ็ดครับมื้อเช้า ซิดปิดซิดปิดอยู่ ตามถ่ายครับเมื่อกี้แบบถ่ายแบบบนเดทันซะมันโดดจ้อมเลยเนาะล้างเบ็ดนะ
มันบ่กินเบ็ดมันนั่งเฝ้าเบ็ด
เนาะมันนั่งฝ่ามันขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่อยู่ด้วยครับเบ็ดนั่นกบนี่
ไปเจอกันครับผมหมดเรียบร้อยครับ
หมดแล้วใน แล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับได้มา2ถุงแบบประมาณแบบมันแบ่งกันให้พอดีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้ถุงเมื่อคืนนะครับยังไม่ได้แบ่งให้กันนะครับ อันนี้รอบเช้านะครับคือมันจะแบบ พอดีเลยไหมเนี่ย2ถุงเนี่ย แบบเสมอเสมอกันนะแบบไม่ต้องมาจกแบ่งให้กันนะ แบบก็ยังดีนะครับแล้วก็เบ็ดก็เหลือแค่แบบ43หลางนะครับจาก50หลางแต่ไม่ทราบว่าคนขายเขาทำให้ครบหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแบบ
ตอนซื้อมาก็ไม่ได้นับใช่ไหม
ไม่ได้นับแม่นับอยู่แต่ว่ามันหลงแล้วก็ทิ่มไปเข้าเจ
คิดว่ามันบ่ครบเลยเสีย
เออ
ขึ้นหน่อยครับ
50หลางมันขึ้นน้อยแท้เนาะ
ไปใส่นะคือขึ้น
ขึ้นยูเนาะขึ้นยูสัน นี่นะครับ ได้อยู่อย่าประมาทได้อย่าได้โพด3ตัวที่ว่าอย่าประมาทเด้อเนาะ
อืม
นี่นะกันสิประมาณนี้นะครับได้โชว์นี่โชว์นี่กบนี่มึงเป็นยังมึง อย่าประมาทเด้อครับอย่าประมาทผมเด้อ <laughs> ปีกายผมก็ใส่ปีซื่นผมก็ใส่อยู่ครับแต่ว่า บ่ได้ใส่ดุนแล้วกำลังมาใส่นี่ก็ ให้นึกถึงบรรยากาศก่อนเก่าๆนะ นี่แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงแล้วก็ช่อง
สุริยาเช่นเคยครับผม
หนานช่องสุริยาเช่นเคยนะ
เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนอยู่เช่นเคยทีนี้
บ่ช่องสุริยาเช่นเคย
<laughs> เออ
<laughs> ในใดน้องมันแล้วบัดนี้โอ้ยนอนอุกอังนำซื้อช่องมาเลยวันนี้ แล้วก็ ซื้อช่องสุริยาแกงกบบ่
ใช่จะไปเปลี่ยนเป็นเช่นเคย
แกงกบว่าซั่นนี่เลย
<laughs> เปลี่ยนแล้วลบออกแล้วแกงกบ
ช่องสุริยาเบ็ดกบ <laughs> บ้านเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับผม ป่ะแค่นี้แหละนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับถ้าอยากให้มี EP 2 คอมเมนต์นะครับ
ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย